สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปถามจ๊ะเอ๋ โอ้
อิหยัง
นอนโศกเศร้าอิหยังเด้เนาะ
เจ็บหัว
เจ็บหัว
ถามอีกครั้งสบายดี
หม้องนอนคนโสดเด้อพี่น้อง <laughs> งาม หมู่เจ้างามงาม
อืม
ข้อยสิถามว่า
อิหยัง
สมมุติหลานเจ้าเกิดมาเป็นแม่หญิงหรือผู้ชายเจ้าสิชื่อจั่งใด
อ๋อ ยิงดูผู้ชายชื่อจั่งใด
ถ้าเป็นแม่หญิงเอาชื่อแม่หญิงก่อน
ชื่อแม่หญิงเนาะ
มี เอฟ ซี คอมเมนต์ถามตั้งชื่อหลานแล้วบ่
<laughs> บ่ทันได้นึกว่าสมองบ่ทันได้ตั้งอิหยังพอดีเลย
มึงไปถามแม่ก่อนคิดเด้อ
บ่เคยคิดซะ <laughs>
แต่ข้อยน่ะบ่ทันได้ก็คิดอยู่ น้อยชื่อโควิดบ่
เกินไป
แม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกูทุกคนเด้อ เอฟ ซี
บ่มีอิหยังเฮ็ดเนาะพี่น้องมื้อนี้ จะหมดร้านเป็นแม่หญิงสิให้ชื่อจั่งใด จะตั้งเอาบ่
<laughs> สุดเด้อเอ้ยจักสิซื้อจั่งใด
คิดเบิ่งหาชื่อตัวใดม่วน
น้อยหนานะ
น้อยหน่า
<laughs>
เอียว่าน้อยหน่า น้อยหน่าสมมุติเป็นภาษาลาวเลยซะแหม อีน้อยหน่าบ่
<laughs>
คนไทยน่ะใครอยู่ดอกเฮ้ยน้องน้อยหน่า คนไทยเขาเอิ้นสิม่วน แต่คนลาวเขาเอิ้นอีน้อยหน่า
ก็น้อยหนาก็ได้
แม่
<laughs>
โอ้ม่วนนะแม่ข้อยว่าบ่ม่วนปานใด
ก็คนลาวเราแต่ว่าน้อยหนา
น้อยหน่า
ชื่ออยู่ในอันน่ะในอยู่ดงหั้นเรา
บ่
อืม
ชื่อน้อยหน่า
อืมก็
น้อยหน่า เราก็เอิ้นน้อยหน่านี่บ่
อ่า อืมอันแต่เอิ้นน้อยนาก็ยังม่วน
บ่
อืม
ข้อยน่ะบ่จักสิตั้งชื่อเนาะพี่น้องบ่ทันได้มีว่าสิชื่อจั่งใด แต่ชื่อจริงเดะซะแหม ชื่อน้อยหน่าคือกัน
มันน้อยหนานี่มันคำอ่อนแหมมันบ่จุกบ่จิกจ้ะ
บ่
น้อยนาก็อ่อนโยน
ย้านแต่เขาเอิ้นอีน้อยหน่า
<laughs> มันคำอ่อนโยนมันบ่ได้จุกได้จิก
บ่
อ่ะ
แม่ย่าหั้น แม่ย่าหั้นตั้งชื่อว่า ออมสิน
<laughs> โอ้ยหลายแท้ๆออมสินบ่อึด
ออมสินหั้นหลายแหละเนาะ
อ่ะ
อยู่บ้านเราก็มีหลายเนาะ
อ่ะหลาย
หลาย
ทักษิณก็แฮ่งหลายด่านดงผาก็ทักษิณกับผัด
ทักษิณก็ได้
<laughs> กับสุเทพ <laughs> น้อยหน่านี่บ่มีคนเอิ้นใด
น้อยๆ สมมุติเป็นผู้ชายได้ซะแม่
ผู้ชาย จักข้อยแฮ่งจนบ่จักชื่อ จั่งว่าข้อยเอิ้นบักน้อยน้อยหั้นเอิ้นน้อยน้อยเอา <laughs> ศุกร์ก็ว่ามันเกิดวันศุกร์ก็เลยว่ามันไข้เด้อบ่ไปไปดูหมอ <laughs> ไปดูหมอว่าเอ้ยมันไข้เด้อได้เพิ่นว่าหมอดูว่าให้ซื้อซื้อเจ้าศุกร์
บ่ก็เลยชื่อสุก
<laughs> ก็เลยซื้อเลย
เฮ็ดจักสิ
บักรอนก็เห็นมันเป็น
ผมมันดอน
ขาวมันผมแดงก็เลยเอิ้นดอนไปซื่อๆบ่จักเอิ้นนะเอิ้นจั่งใดล่ะก็แล้ว
โอ้ ข้อยเด้อซะ
ว่าหั้นก็เอิ้นนางน้อยแล้วก็แล้วบัดไปเข้าโรงเรียนก็เลยว่าเอิ้นบั้นอันนั้นบั้นหั้นบั้นชื่อคงพ่อบั้นตะการเออลูกพ่อบ้าน
คงพอ คงพอก็เลยซื้อ
<laughs> แล้วบ่จักชื่อไผก็เอิ้นเออบั้นตะการเขาเอิ้นให้บั้นบั้นตะการลูกพ่อบ้าน
ก็เลยซื้อไปจั่งซั้นเลย
<laughs> เออ
เออจักสิซื้ออิหยังเนาะ
บัดเมื่อมันน้องแห้งแม่อูผัดเอิ้นอีบ้านลูกพ่อบ้านอีกเอา
เอ็บ่ค่อยได้ซื้อเนาะ
เออ <laughs> บัดอันนี้
ชื่อหวานชื่อวันชื่อการ
บัดนี้บัดเอิ้นนางน้อยหั้น
ชื่อน้อย
เอิ้นน้อยหั้นมาความรักนี่แหละก็เอิ้นนางน้อยนางน้อยนะบ่จักเอิ้นบ่ได้เอิ้นชื่อก็ญ้อนรักก็เอิ้นนางน้อยเอาเบิดซุคน
บ่ สิซื้อจั่งใดวะ
<laughs>
ข้อยยังบ่ทันได้จักชื่อจักสิตั้งชื่อจั่งใด
บักน้อยน้อยหั้นก็นะบ่จักสิเอิ้นเอิ้นน้อยน้อยก็หัวขวัญอันนั้นแหละไอ้โกมหั้นไปบ้าน
บ่
น่ะลูกจะชื่อจั่งใดบักน้อยน้อยมันมาแต่ไทยหัวขวัญกูโอ๊ยจะเจ้าอึดชื่อน้อน้อยน้อยบ่ใหญ่จักเทื่อ
เอฟ ซี ถ้า อันนี้ไผมีชื่อดีๆคอมเมนต์มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ถ้าเป็น เตโกว่าเป็นแม่หญิงเนาะ
อา
แม่หญิงก็ ฟังเบิ่ง ถ้าเป็นผู้ชายนี่จักสิชื่อจั่งใดแต่มีแต่คิดว่าชื่อแม่หญิง แต่ว่าน้อยหน่าบ่แม่
อา
เอออีแม่ว่าชื่อน้อยหน่าเด้อพี่น้อง ม่วนอยู่บ่คอมเมนต์มา
<laughs>
กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วพี่น้อง เขาสิถามว่า สิตั้งชื่อลูกจั่งใดวะ
ตัวน้อย
ฮะ
ตัวน้อย
ตัวน้อย บ้า ชื่อจั่งใดวะ
น้อยหน่าแหละว่า
น้อยหน่า <laughs>
คืออยู่ มันมีอ้ายผู้หนึ่งที่เราเว้าชื่อ ชื่อม่วนอยู่เดะที่เราคอมเมนต์มา อ้ายผู้แรกหั้นน่ะ หนาวหลายมันตื่น มันตื่นยามดึกมันหนาวกางเต็นท์นอนแม่งเลย อุ่นเดะพี่น้อง กางเต็นท์นอนเด้อ คันผู้ใดหนาวอีหลีน่ะ
เจ้าของกางเต็นท์นอนเลย กางไว้เฉยบ่คะ
เออนอนถึงเรือนเลยเดี๋ยว เออ
หนาว หนาวดีนั่น
หนาวเลยเนาะ มันหนาวกางเต็นท์นอนอุ่นเดะ
เมื่อคืนนี้ก็หนาหนาวแรงอีหลีเนาะ
หนาวอีหลีเดะ สิหนาวได้จักมื้อ
บ้านเขาอะหนาวเป็นสองสามเดือนพู้นเด้อ ยามหนาวนี่
อยู่นี่หวา
ยามหนาวนี่ทรมานเดะ
กางเต็นท์คันหนาวอีหลีนั่นน่ะ
อีแม่ก็บอกว่าชื่อน้อยหน่า
น้อยหน่า เอิ้นสั้นสั้นก็น้อยน้อย
แม่เลาว่ามันอ่อนโยนเนาะ แต่เขาว่า ชื่อคล้องกับเขาก็ได้เดะ อัญชัน <laughs>
ง่ายเลยบาด
เอ้าอัญชัน
บ่ได้เข้า
แม่ แม่ชื่อวัน ลูกชื่ออัญชัน คล้องกับแม่ ฮะ
เข้ากัน
บ่เข้าบ่
เออ ชื่อธันวาดีกว่า
ธันวา ชื่อผู้ชาย เออ ถ้าเป็นผู้ชายหั้นชื่อธันวาเนาะ ถ้าเป็นแม่หญิงหะ
เออชื่อแท้ธันวา
ชื่อน้อยหน่านี่แหละเนาะ
อือ น้อยหน่าก็ม่วน ชื่อที่แม่ครูเลาตั้งให้ก็ม่วนเดะชื่อเนี่ย เป็น ซี จี บ่รึอิหยัง
ผู้ใด
ว่ามันเป็นของไอ้ บ่าวนิพนธ์แล้ว เลาตั้งชื่อลูกบ่าวนิพนธ์
ที แอล
อือ ม่วนอยู่ชื่อ
เฮ็ดงานอยู่ไสหะ
งานอยู่บ้านนี่แหละ
เที่ยวไปไกลบ่
ไกลแหล้วก็หม้องที่ฉาบปูนแต่กี้นี่นะ
หม้องใดวะ
ก็หลังโมเดิร์นฉาบปูนนั่นเด้ บ่ได้เบิ่งบ่โพสต์ลงไป
กินข้าวกับหยัง ยำไส้ตันหะ บ่ นั่งรถตู้มา แล้วก็เตรียมเต็นท์ บางทีมันข้ามบ่ได้ แล้วก็ไปขอใบอันนั้นนำ
มันมีแต่เด้อคันว่าให้นั่งรถตู้เขาก็สิเดินทางพู้นแหล้วสายสายแหน่พู้นแหล้วจึงมีรถตู้ยามคันว่าไปเช้าบ่มีรถตู้ดอก
ขอใบตรวจโควิดน่ะ
มีแต่
อยู่โรงบาลนาหว้า
รถไปหั้น มีแต่รถทัวร์แหละคันว่าจั่งซั้นเขาก็บ่มักคือกันทัวร์น่ะ นั่งรถตู้ดีกว่า แต่ว่ามันไวโพดเขาก็บ่มักปานใด ขนาดไปอุ อุดรน่ะใกล้ใกล้หนึ่งอะเพื่อสิฮอด เพราะว่ามันติดเวลา
ตาเสียบเสียบอยู่อยากนอนแรงบ่
เออ เขากินยาวิตามินซีแม่ครับ มันก็เลยง่วง
แม่นบ่
เออ เด้สองขวด แม่เลาเป็นห่วงเด้
อ๋อ
ซื้อยามาให้ ขอบคุณคุณแม่ ช่วงนี้เงียบว่ะ คุณแม่บ่ค่อยตอบคอมเมนต์เลยช่วงนี้ คุณแม่เงียบหายไปไสบุ
แม่เลาฝากของ
ขี้มูกไหลเดะ ขี้มูกไหล ปากก็เริ่มแบบคล้ายๆแบบตึงแล้ว นี่เนี่ยแถวนี้ตึงเนี่ย ดังก็ตึงเนี่ย จักหน่อยก็แตก เพราะว่าหน้าเขาอะแพ้ยามหนาวหน้าแตก
เขาก็แตกคือกัน ปากแตก
อ้าปากนี่คือจั่งมีศพจีก
ขาแฮ่งหลาย ลายคืองูนี่ขาน่ะ คอมันแตกเขิบ
มันเป็นคล้ายคล้ายแบบว่าเชื่อมเหล็กแล้วบ่ได้ คล้ายคล้ายแบบว่าเชื่อมเหล็กบ่ได้มัดหนาหั้นนะ มันหยาบหยาบนะ ตึง เขาซื้อสบู่ อั่น สบู่ล้างหน้า หมัก หมักหุ่งมาใช้เบิ่งสิวเม็ดเท่านิ้วก้อย เขาน่ะ หน้าเขาน่ะต้องใช้สบู่ที่อาบน้ำเด็กน้อย
อยากนอนแรงแล้วบ่ คันอยากนอนแรงก็นอนซะ
เออ มื้ออื่นเช้าก็โทรมาแต่เช้าแหละ เจ็ดโมงก็ได้ แปดโมงอะ แปดโมงโทรมาเลย เพราะว่าเขาเฮ็ดงานเก้าโมง
ของไปเฮ็ดงานเก้าโมงพู้น
อ่า เฮ็ดกับหมู่สองคนนี่ เหมาอยู่นี่ สิได้เงินอยู่บ่บุนี่
เท่านี้เลยซะ อยากนอนแรง
บ่ได้ถ่ายคลิป
ตั๋วซื่อซื่อ มัดเจ้าของ
ใช้ท้องลูกนะ
ให้อีกเนี่ยให้ให้เต็มตัวค่ะ
ยายเบิ่งท้องท้องลูก
แป๊บ อืมให้อีกเบิ้งเบิ้งเด็ดให้ก่อน
ใกล้เราใกล้บ่เลย
ป้าให้เต็มตัวเนี่ย
คันคันนี่
เข้าไปอันนี้ดิเขาใหญ่เขาไก่
รังมันเข้าหูเด้อ
มันเข้าหูนี่ขั้นเลยเด้อฮะเนาะ
เข้าหูไปไข่ในหูเจ้าหั่นแหล้ว
เด้
ท้องอีกจั่งใด เขาสิไปหาหมอ เขาสิไปเอายามาทาหน้า
บ๊ายบาย นอนจังซั่นเลยว่ะ
นอนจั่งซี้แหละมันจั่งอุ่น เมียก็บ่ได้กวนเราเฮ็ดจั่งใด เมียก็บ่เคยกวน
จ้ะ เขาเข้าไปในเออ
โอ้ อย่าได้เปิดพัดลมแบบนี้
มื้อนี้ค่ะบ่หนาวปานใดมื้อนี้ค่ะ
มันหนาวช่วงดึกขึ้น <laughs> อุ่นขนาดเจ้าของเอ้ย เขาไปอุ่นเขาสิว่าเจ้าของนอนเต็นท์นี่นะ คันยามหนาว
มันสิหนาวจักมื้อเดะ
เจ้าของเห็นอยู่บ่อยู่ภูทับเบิกเขานอนเต็นท์คือสบายแท้
เนาะ
อุ่นกว่าอยู่เรือนอีกเด้อันนี้เนาะ
แม่นนั่นแหละ
อยู่ภูทับเบิกหั้นนะ อยู่ภูทับเบิกหั้นนะ เขานอนเต็นท์ อุ่นซื่อ
บ๊ายบาย
เนาะ วันนี้ผมได้นอนเต็นท์นะครับ เขาก็เพิ่งคิดออกนอนหนาวจะโดนโอ้เออว่ะนอนเต็นท์ดีกว่ากางเต็นท์เลย เขาตื่นช่วงดึกแล้วเขานอนบ่หลับไง เป็นคือกันบ่
อืม
ตื่นตีสามมื้อว่ามื้อเช้า มื้อเมื่อขึ้นมาเนาะแบบ กับผ้าห่มบ่หลาย
กะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่ เฟซก็หลายชื่อเนาะพี่น้อง ก็มีแต่ชื่อม่วนม่วน กะ แม่เลาก็บอกว่าน้อยหน่า น้อยหน่าก็ม่วนเนาะ อาจสิ อาจสิเป็นชื่อนี้เด้อเนาะพี่น้อง ฟังเบิ่ง แฟนก็บอกว่าชื่อนี้ ชื่อนี้ก็คือสิม่วนอยู่ดอกเนาะ ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย